ยังทิสูเปียก
ยังมาเลยนะเห็นอย่างที่สูเปียกคือบ่ซื้อกันเนี่ย สวัสดีครับ
เจ้าของกันล่ะบ่พาซื้อ
จะคล้องกันเราไปเอาของเอ่ยเบิร์ด
แม่แม่น
ไปเอาของเอ่ยเบิร์ด
เอาไปเดี๋ยว
สวัสดีพี่เดียวค่ะ
มาเฮ็ดหยังอยู่ ไม่หยังอยู่แถวนี้เนาะนี่
อะไรนะ
เอากระยุดเต้นเจ้าของ
บ่ฮู้อยู่เรามาอีหยังเรามาจอบไอ้มาหา เพราะว่าอ้ายยืนคุยกับหนูโดนเติบ
ว่าละว่าละ
เพิ่นอยากฮู้ว่าคุยหยังกันวะ
ปากอะไร เริ่มจะปากดีแล้ว
ปากว่าอะไร
อะไรเนี่ยเพิ่นมาซ่อมว่าโอ้ยคุยหยังกันเนาะ
คิดไว้แท้หนูมีแนวมาให้ไอ้มาหาซอย
เดี๋ยว
ไปค่ะ
จะไปจานพระเอกไม่บาทกันคนแต่งหน้าไป
แต่เต็นท์ตรงข้ามหนูเลย
อ๋อ ไปสอบพระเอกก่อน
เนี่ยสองคนนี้ต้องเรียกว่านางฟ้า
เขาบอกว่าเราไม่ใช่นางเอก
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเป็นนางฟ้า
ทำไมกล้องพี่ป๊อปโคตรสวยเลย
สวัสดีครับ FC น้องแหม่มติดตามช่อง
สวัสดีทุกท่านนะคะ ช่องอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official ค่ะ
ป๊อปสุชาดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะฝากทุกคนน้ำเด้อค่ะ Facebook ป๊อปสุชาดาเพชรบ้านแพงนะคะฝากไปกด Subscribe ติดตามคลิปน้ำเด้อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะวันนี้เหรอโอ้พี่ป๊อปวันนี้เข้ามาในชุดใหม่ไม่เห็นชมเลย
ใช่แล้ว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 ใช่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 
อ่า
ไม่ว่าพี่ไอ้ายจ้าไปน้ำเนี่ยไม่เห็นเหรอว่าใส่ชุดใหม่แม่
เอาชุดไม่เดี๋ยว มันก็เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนลายน่ารัก
ว่าสไตล์เดิม น่ารักไหม
อยากใส่แบบนี้ได้อยากหุ่นเท่านี้ทำยังไงก่อนเนาะ
ไอ้ต้ามานะ
นางเอกบอก
ชุดสวยๆแบบนี้น่ะแต่ว่าก็ยังไม่เคยรู้นะว่า
ลงแล้ว
เขาเรียกว่าราคาเนาะน่าจะสมกับความสวยของชุด
ชุด
แล้วก็สมความสวยของคนใส่ด้วย
ไอ้ต้ามานะ มานะมานะก็ชมหน่อยชุดใหม่
เจ แอดมินการันตีโดยแอดมินปากหวานแห้งแอดมิน
สวยเออชุดนี้เราไม่ค่อยเห็นใช่ไหมชุดใหม่
เร็วๆชมหน่อยชมใช่ชุดใหม่เพิ่งตัดมา
ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ธรรมดานะคะทุกคน
สวยสวย นี่ล่ะใส่สิล่ะคือนางเอก
ชุดสวยราคาแพงแล้วก็สมกับคนสวยๆอย่างนี้ด้วย
แม นแมน
คนสวยๆแบบนี้หรือคนสวย
แบบนี้แบบนี้
แม่เวลาเพิ่นเห็นชุดใหม่เอื่อยนี่เพิ่นสิกลับไปต้นน้ำ
นี่
อุ้ย
หนูขอหนูขอหนูขอ
เอา
ขอใส่ คุณเจ๊ก็ใส่ได้
ผมจะบอกนะเป็นครั้งแรกนะ
นี่ศรีสะเกษเพชร
ทำไม
ที่ผมได้เข้ามาถ่ายคลิป
บ้านแพงขึ้น เอาพี่ป๊อปศรีสะเกษขึ้นแล้วนะ
ของ
ขึ้นแล้ว
ทั้งป๊อป
อีกนานอยู่
ทั้ง
ก็สีชิวแท้
ชิวบอก
ออมแอม
เล็บ
เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เข้ามาถ่ายคลิปแล้วผมไม่เคยเข้ามาถ่าย
จริงโอ
ไม่เคยถ่ายจังหวะไม่ตรงกัน
เพราะว่าผมเป็นคนขี้อาย
ครับ
โอ
ไม่ค่อย้ ไม่ค่อยกล้าเข้ามาใกล้สาวๆ
ว่าแต่ย่ำ ไปไทยผู้สาวต้องเกินไปไทยอยู่
พี่น้องไอ้มาหาต่อยผู้สาวอีกแล้วบอสอยู่ข้างหลังด้วย
สวัสดีค่ะ
บอสโจอยู่ข้างหลังบอสโจอยู่ข้างหลัง
สวัสดีน้องเปียกครับมือบ้านก็ถึกดึงไว้แล้วน้องคอยั
สวัสดีคร บ
เกือบตกเวที กอดเขากอดเขารัก
แม่ปีสวัสดีค่ะ
แม่ปีสวัสดีครับ แม่ปีวันนี้ป๋าเค็มป๋าเค็มมาชมเรา
มื้อนี้เด้อพี่น้อง
ยินดีด้วย
เราแต่งหน้าสวย
หมื่น sub แล้วใช่ไหม
นางเอก อ๋อมแอมมา
8,000 เดี๋ยวกับหมื่น sub แล้วพี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวก็
มาหาถ่ายรูปไม่ได้มาหา
สวัสดีค่ะ เจริญพรญาติโยม
ผมก็ขาดทุนดีแบบนี้ผมไม่ได้ทาย ผมไม่ได้ทายแหม นางฟ้าของผมแท้ๆเนาะให้ผมทาย
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่น้อง
เป็นไดละอายวันนี้
บอกการใช้มาแล้วค่ะ
พี่พ่อเป็นไงบ้างถ่าย MV ครับ
โอ้ปวดหลัง เมื่อย
มันยังมีน้ำไหมคะอยู่นั่น
นี่น้ำผม
เริ่มมีน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ไม่แก้ให้นางเอกว่าไม่คนทอง ภาชนะได้เจ๊ดำไหม
โอ้ มีเพลงแก้ได้บ่
เอามักไปเขาต้องแก่
เลิศเลิศ ให้นางเอกให้นางเอกห้อง
สาววนเนี่ย
ให้นางเอกห้องบ่
สาววน
สาวอุบล
สาววนห้องกันเนาะ
แต่ผู้ใดเชื่อไปแล้ว
สวัสดีค่ะแม่
ภาชนะได้ใจดำ
ผมไม่ได้เฟกเด้ว่าใช่ผู้ใดก็แล้ว
เป็นหมอลำเหรอคะ ชุดใหม่ครับแม่
เออ
มื้อนี้เต้นอยู่ไกลค่ะพี่น้องบ่เปล่า บ่เปล่าก็เลยออกมาถ่ายคลิปน้ำมูเพิ่นนะคะ
ว่าอยู่เสมอว่าเห็นน้องถ่าย
มือบ่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ
เอาก็เร็วเร็วเร็ว เอายูทูบเบอร์สาวสิตกสาก ตาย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  อะไรขายคิวเรือเดียว
มาเห็นน้องเพลงพอดี
แล้ว อุ๊ยแต่
พอดีจ้ะ
ไอ้ยัง
แม่กา
อะไรอ่ะลูก
อ้าวหนูก็อยากออกมาถ่าย
ถ่ายสิ
โดยรวมแล้ว
หนูไม่ออกมาเอง
วันนี้เต้นอยู่ใกล้
วันนี้เราสถานที่เราอยู่ใกล้กันเต้นพี่เต้นน้องอยู่ใกล้กันวันนี้แม่ก็ไม่ได้ไปหาน้องอ๋อมแอมแม่ก็ยาก ซอยน้องแต่เราถ่ายน้องถ่ายน้อง
ๆทราบมาว่าแต่งหน้าเองด้วย
เริ่มคืบหน้าขึ้นเยอะ
ให้มันชัดเจน
ทำผมสวยกว่าพี่ออมแอม
พยายามออกมาจากปาก จาก
สวยมาก
ออกปากเรื่องของจมูก
สวยมากๆเลยค่ะ
ออกสู่จมูกแล้วเวลาออกออกปาก ครับแล้วมื้อนี้ที่ว่าโอเคผมว่าเนี่ยให้ผมว่าเนี่ย
กำลังรับโอวาทจากพ่ออาทิตย์นะคะ อุ้ยวันนี้เดินออกมาได้ถ่ายคลิปตั้งหลายคน คนสวย เป็นไงสาวหางเครื่อง
โอ้ย
เลิศ
สาวหางเคียงไม่เรียกว่า
พี่ออมแอมโชว์นี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรียบร้อย
อะไรนะโชว์นี้พี่ออมแอมอะไรเพราะว่าเรียบร้อยเนี่ย
สาวหางเครื่อง ใครเป็นใครดูเอาเลยค่ะ
ดูลองเพลงมื้อนี้ เสียงพ่วงเสียงใหญ่ได้แต่ว่าเวลาขึ้นสูงขึ้นให้มันถึงลูก
ว่าหนู
พยายามเบ่ง
อะไรยาก
พยายามเบ่งเสียงถึงช่วงสูง
มันมีคำหนึ่งอยู่บนคำว่าอย่าง
หนูเป็นคนขึ้นหัวใช่ไหม
คำสุดท้าย
คำว่า
คำสุดท้ายเป็นอย่างว่า
ว่าอยู่เสียงมันปอมแปม
มันก็ชัดเจนนะ
เก้า
เอาลองมาเอา
ทางหมอลำชักนำทางก้า
ส่งเกินส่งเกิน
บ่ได้อยู่ทั้งฟ้า ก็เก็บ ธรรมดาบ้านเฮา เส้นทางหมอลำชักนำทางก้าว รับบทเป็นดา บนเวที
เออช่วงนี้เสียงให้มันชัดเจนกว่านี้ มันจะเสียงว่าชัดเจนคล้ายๆคือจังเขาว่าคือจัง อ้อมปากอ้อมนั้นบ่ชัดเจน ช่วง
เสียง เก้า
เออ ช่วงนี้เสียงให้มันชัดเจน
โอเคค่ะขอบคุณพ่อค่ะพี่น้องค่ะพี่พ่อเบิ่งแง่ซุมื้อเลยพี่น้องแล้วสิจอบฟัง
ลองคนละบัตรคนละท่อนใช่ไหมหรือเป็นสามคน พี่ว่าอยู่เสียงตอนแรกนึกว่าเสียงโซเฟีย เสียงป๋อมแป๋ม
พี่อ๋อมแอ๋ม เราเต้นเราเรียบร้อยค่ะเราเรียบร้อยพี่น้องครับ
โอ้ขอยจะเต้นเป็นอยู่ขึ้นมากันนะ พี่น้องคะมีใครอยากเห็นน้องแหม่มเต้นไหม ลุกเต้นไม่ได้ก็ไม่ให้ดูไปง่ายไม่ได้
จะมีเซอร์ไหมนี่
เออ
พี่แอมมีเซอร์ไหม
ไม่มีหรอก
มีพิรุธนะนี่ พี่แอมมีพิรุธมาก พี่น้องคะ พี่แอมเป็นคนที่บุคลิกแบบ ตั้งแต่เล่าตั้งแต่หนูอายุ13หนูนี่เบิ่งแล้วหนูว่าเย่นี่ว่าเคียมแต่เย่นี่ว่าเคียมแต่ วันนี้แล้วก่อนแล้วยังก่อนงามๆจะหลัง
เดี๋ยวต้องบอกว่าเคียมคืออิหยัง
เคียมไหม
พี่น้องภาคกลางสิฮู้บ่เคียมไปว่าหยัง
เคียม
เคียมอะตายเหรอแม่เคียมแปลว่าหยัง แม่เคียมแปลว่าอะไร
สงบเสงี่ยม
สงบเสงี่ยม
สงบเสงี่ยมเคียม
บอมันเป็นบุคลิกเฉยๆค่ะ แต่ว่าเราก็ได้ทุกบทบาทนั่นแหละ แต่ว่า
แต่ที่จริงเราเขาเรียกว่าอะไรนะโกโก้
แต่ที่จริงโคตรโก้โคตรตลกเลยค่ะพี่น้องค่ะอยู่นั่งกับหัวเวิร์ดมือนี่แหละ
เห็นเด้ก็จะมาพ่อแม่เป็นคนโก้นะที่จริงแล้วแหละเขา
เออคนโก้จริง โก้ หัวยังกับหัวนะคะ คนโกโก้
พี่แอมขึ้นหรือยัง
พี่ขึ้นแล้ว พอดีเต็นท์อยู่ใกล้ๆก็เลย
ว่าพี่แอมมีโชว์ใหม่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนอะ
อ๋อไม่ใช่เหรอพี่แอมไม่ได้ซ้อมลำเพลิน
ไม่ อันนั้นพี่ฝ้ายไม่ใช่บอก พี่ฝ้าย ปะครับ สวัสดีครับ ฟ้าแฝด อย่าเพิ่งปิดของหนูนะ
อย่ามาใกล้พี่มาหานะ
โอ้ ไม่ได้เขามี something กัน
แล้วเหรอเนี่ย
ป๋อมแปม
เมื่อวานนี้ เฟซล่มมีความรู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อวาน
ใจหายมากเลย ใจหายแบบ ถ้าเกิดว่าเฟซหายยังสมมุติกับพี่ไฟเลย พี่ไฟถ้าเกิดว่าเฟซบุ๊กหายไปจากโลกนี่เขาเสียจังใดอยู่สัตว์ให้ตัว ให้แล้ว
ว่าจะไปแล้ว
ถ้าเฟซบุ๊กหายนี่คือร้องไห้เลย ทรงผมใหม่
พี่น้องครับ
ไปแล้ว
ใจหายเบิดครับเฟซ
ไปแล้ว
แล้วก็การทำงานก็ บ่อันนี้คือเราถ้าบ่มีเฟซถ้าบ่มี
สคริปต์ไง สคริปต์ก็ดูไม่ได้ เดี๋ยวแหม่มไปแต่งตัวกันนะคะ